ปัญจฐานคาถา Pañcaṭṭhānāni sampasaṃ puttaṃ icchanti paṇḍitā. เมื่อบัณฑิตพิจารณาเห็นซึ่งฐานะทั้งห้า จึงปรารถนาได้บุตร Bhato vā no bharissati. คือเราเลี้ยงบุตรมาแล้ว จักเลี้ยงตอบแทนเราหนึ่ง Kiccaṃ vā no bharissati. บุตรจะช่วยทำกิจของเราหนึ่ง Kulavaṃso ciraṃ tiṭṭhe. วงศ์สกุลของเราจะพึงตั้งมั่นอยู่ได้นาน Thāyaññaṃ paṭipajjati. บุตรจะควรปฏิบัติตัวให้สมควรรับทรัพย์มรดกหนึ่ง Athavā pana petānaṃ dakkhiṇaṃ anupaddisati. ก็แลเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว บุตรก็จักทำบุญอุทิศไปให้หนึ่ง Ṭhānānetāni sampasaṃ puttaṃ icchanti paṇḍitā. เมื่อบัณฑิตพิจารณาเห็นซึ่งฐานะทั้งห้านี้ จึงความปรารถนาได้บุตร Tasmā santo sappurisā. เพราะเหตุนั้นบุตรธิดาผู้เป็นสัปบุรุษสงบเรียบร้อยทั้งหลาย Kataññū katavetino. จึงเป็นผู้กตัญญูกตเวที Bharanti mātāpitaro pubbe katamanussaraṃ. เมื่อระลึกถึงอุปการะคุณที่ท่านได้ทำไว้ก่อน จึงเลี้ยงบำรุงมารดาบิดา Karonti nesaṃ kiccā yathātaṃ pubbakāriṇaṃ. ย่อมทำกิจของท่านอย่างที่ทำแก่บุพการีชนทั้งหลาย Ovādakārī bhataposi. เป็นผู้ทำตามโอวาท อภิบาลท่านที่ได้เลี้ยงตนมา Kulavaṃsaṃ ahāpayaṃ. ดำรงวงศ์สกุลไม่ให้เสื่อม Saddho sīlena sampanno. เป็นผู้มีศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีล Putto hoti pasaṃsiyoti. เป็นบุตรอันควรสรรเสริญแล